การทำบุญวันพระของวัดบ้านโพนยาง วัดบ้านเจ้าของนี่แหละครับ มาฝากพี่ฝากน้อง
ครับ สำบายดี สวัสดีครับ ขณะนี้เฮาอยู่ที่วัดบ้านโพนยางครับ ตำบลโพนยาง อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นวัดของตำบลโพนยาง วัดเก่าแก่ที่สุดของตำบลโพนยางครับ วัดบ้านโพนยาง อายุกว่า 100 ปีครับ พาทุกท่านไปชมบรรยากาศบริเวณรอบๆ วัดไปนำกันครับ มื้อนี้วันพระครับ พระน้อยเนาะครับเนาะ
ที่เฮาเห็นอยู่ข้างหน้าก็เป็นอารามหรือว่าศาลาหลังเก่า ซึ่งได้รับการบูรณะซ่อมแซมให้กลับมาใช้งานได้ใหม่ในปัจจุบันนี้ครับ นี่ก็โพงครับ โพงเก่าโพงแก่ของโบราณ เอาไว้ถ้าทั่งส่งสัญญาณเอิ้นพี่เอิ้นน้องลงวัด นี่ก็อุโบสถครับ ซึ่งได้รับการซ่อมแซมปฏิสังขรณ์ให้กลับมาสภาพสวยงามคือเก่าครับ ตามหลังคาระบุไว้ 2518 โอ้ ดนพอสมควรเลยครับ สร้างตั้งแต่เกิดก่อนผู้เว้านี่เลยครับ มื้อนี้ก็วันพระน้อยแฮม 8 ค่ำเดือน 10 ปีเถาะ ไปครับ พาเข้าไปทำบุญในศาลานำกันครับ
นี้
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
กาลนานเทอญ
คลิปนี้ก็ขออนุญาตนำบรรยากาศการทำบุญวันพระของวัดบ้านโพนยาง วัดบ้านเจ้าของนี่แหละครับ มาฝากพี่ฝากน้อง ขอให้ทุกท่านได้บุญไปนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิป